จริงๆดีใจนะคะที่จะต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยวงการสัตว์เลี้ยงประเทศไทยของเราเนี่ย มีการพัฒนามีของใหม่ๆ มีเรื่องดีๆ มีของพรีเมียมคือเหมือนกับเป็นการยกระดับคุณค่าของทุกชีวิต ซึ่งเก๋ว่ามันเป็นเรื่องที่ดีมากๆ ต่อให้มันจะดูเป็นเทรนด์พรีเมียมก็ตามแต่ที่ว่าจะทำให้คนที่มีมีสัตว์เลี้ยงนะคะหรือเจ้าของสัตว์เลี้ยงเนี่ยเขาจะเลี้ยงสัตว์ด้วยความภาคภูมิใจแล้วก็ตั้งใจมากยิ่งขึ้นเขาก็จะเหมือนกับมีคนอื่นเขาแบบเฮ้ยเขาดูแลลูกดีจังเลยเราแลเราดูแลลูกดีหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันก็เหมือนกับสมาคมแม่ๆจากเป็น mommy gang แต่ก็เป็นแบบเป็น
อ่า
fur baby gang อะไรอย่างเงี้ยค่ะลูกชายเรียกแล้ว
อ่ามันต่างจากเมื่อก่อนยังไงบ้างครับกับการที่เลี้ยงสัตว์แล้วพอตอนนี้มันมีอ c เซสซอรี่มากขึ้นนู่นนี่นั่นเลย
ค่ะเกี่ยวว่าไลฟ์สไตล์ตอนนี้สัตว์เลี้ยงก็ต้องใช้ศัพท์ว่า jet set มากยิ่งขึ้นมากๆเลยนะคะก็มีทั้งขนมออร์แกนิกเหมือนคนเลยเดี๋ยวนี้มีอาหารแบบ longevity ให้สุนัขและแมวแล้วเก๋ว่ามันก็เปลี่ยนไปในในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะถามว่าเป็นเทรนด์แฟชั่นเป็น marketing ไหมก็คงมีส่วนแหละแต่เก๋ว่ามันเป็นเทรนด์แฟชั่นและ marketing ที่ดีมากๆอย่างที่บอกว่าพอยกระดับชีวิตเขาแล้วเนี่ยมันก็เป็นเรื่องราวของการเลี้ยงที่มีความรับผิดชอบมากยิ่งขึ้นน่ะค่ะ
อืมอืมถ้าเมื่อก่อนก็คือเปรียบเหมือนแค่สัตว์เลี้ยงแต่ตอนนี้เขาเปรียบว่าเป็นลูกเป็นเมียตรงนี้เราดีใจแค่ไหนกับ
ใช่ ถูกต้องสมัยก่อนก็จะเป็นแค่สัตว์เลี้ยงสี่ขาในบ้านใช่ไหมคะปัจจุบันนี้เนี่ยทุกคนก็นับเขาเป็นหนึ่งในสมาชิกครอบครัวนะคะเป็นลูกของเราบางคนเป็นพี่ของเราเป็นน้องสาวของเราเห็นไหมหลายๆคนเนี่ยเพื่อนๆเก๋เนี่ยลูกเรียกน้องๆนะคะว่าน้องบ้างพี่บ้างลูกบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถือว่าเป็นการแชร์ความรักที่น่ารักมากๆค่ะ
อืมอย่างตอนนี้เราเป็นมัมมี่น้องหมาเกือบทั่วประเทศถ้าใครมีปัญหาอะไรตรงนี้
ค่ะ ก็ต้องบอกตอนนี้ The Voice เสียงจากเราก็เป็นศูนย์กลางมากๆนะคะอย่างช่วงยิ่งโดยเฉพาะช่วงนี้เลยก็เป็นวิกฤตประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นอุทกภัยน้ำท่วมนะคะปัญหาชายแดน The Voice เองก็เป็นสื่อกลางในการช่วยเหลือนะคะทุกๆชีวิตที่ขอความช่วยเหลือเข้ามาเลยอย่างสองวันที่แล้วเราก็เพิ่งช่วยเหลือสุนัขตัวหนึ่งมาซึ่งน่าสงสารมากที่ที่ชายแดนบ้านเรานะคะแถวอุบลอะนะคะโดนสะเก็ดระเบิดก็ถือว่าเป็นเคสแรกเลยที่ที่เราได้รับการช่วยเหลือตรงนี้โดยตรงซึ่งถือว่าไม่อยากให้เกิดขึ้นแล้วดีกว่าเพราะว่าบ้านหลังเนี้ยเขาโดนระเบิดแล้วก็ เขาเลี้ยงวัวไว้อะค่ะวัวเสียชีวิตหมดเลยแต่ว่าหมาเนี่ยวิ่งทันแต่ก็โดนสะเก็ดระเบิดที่กลางหลัง
เออ เออ
ตอนนี้ก็เป็นเคสที่เจ้าจ่อย
เออ
ค่ะ
ตอนนั้นเราได้รับทราบมาแล้วเราวางแผนยังไงบ้างกับเคสอย่างนั้นมันอาจจะเป็นเคสใหม่ๆที่เราไม่เคย
ก็ ค่ะก็จริงๆแล้วแน่นอนนะคะภัยสงครามไม่ได้ไม่ได้เป็นเรื่องปกติและไม่ได้เกิดขึ้นทุกวันถามว่าเรารับมาแล้วเราก็ ก็คือเราก็ต้องรักษาแผลปกติทั่วไปเพียงแต่ว่าพอฟังว่าเป็นแผลจากสะเก็ดระเบิดอะมันก็สะเทือนใจนิดหนึ่งเนาะว่าเออบ้านเรากำลังมีสงครามก็ยังไงก็วอนขอผู้ใหญ่ในบ้านเมืองนะคะจริงๆแล้วไม่ใช่แค่มนุษย์ที่เดือดร้อนสัตว์สี่ขายากไร้โดยเฉพาะสัตว์จรจัดนี่ยิ่งน่าสงสารเข้าไปใหญ่ตัวนี้เป็นตัวแรกที่เราเจอนะคะจริงๆชาวบ้านบอกว่าอาจจะมีหลายๆตัวที่ไม่มีโอกาสรอดชีวิตแล้วก็ได้ค่ะ ก็เจ้าจ่อยตอนนี้แผลใหญ่มากโทษนะคะแผลประมาณเท่านี้โดนที่กลางหลังก็คือสะเก็ดระเบิดกระเด็นโดนตรงหลังคอเขาแล้วก็แบบไหม้ทั้งขนเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็โชคดีที่เป็นสัตว์ที่มีคนดูแลเลี้ยงดูไว้แล้วก็เจ้าของก็ผู้ดูแลอะค่ะก็ติดต่อเข้ามาทางจิตอาสาซึ่งเป็นทีมงานของมูลนิธิ The Voice เสียงจากเราพอดีที่อุบลราชธานีก็นำส่งโรงพยาบาลตั้งแต่คืนคืนที่แล้วแล้วค่ะก็ถือว่าเป็นเคสฉุกเฉินของเราซึ่งสุนัขอะใจแข็งมากคือ เขายังวิ่งเล่นปกติอยู่เลยนะคะแต่ว่าแผลเขาใหญ่มากๆค่ะ
นอกจากนี้มันนอกจากนี้มีเคสอื่นไหมครับหรือว่าที่เกิดเหตุการณ์ชายแดนนะครับ
ก็จริงๆตอนนี้ถ้าปัญหาชายแดนก็จะมีเป็นเรื่องขาดแคลนอาหารนะคะเพราะเก๋เข้าใจว่าหลายๆคนบางทีเรายังส่งของกันไปไม่ทันในช่วงแรกแต่ตอนนี้เนี่ยโอเคแล้วก็จะเป็นการขาดอาหารของใช้จำเป็นนะคะแล้วก็ พี่ๆทหารหรือพี่ๆตำรวจหลายๆคนก็ติดต่อเรามาว่าเออมีสุนัขแล้วก็เรียกว่าสุนัขและแมวที่อยู่ในบริเวณพื้นที่ใกล้เคียงตรงนั้นนะคะเราก็ทำเต็มที่เลยก็อยากไม่อยากให้เขามีภาระทางใจว่าเขาต้องมาคิดเป็นห่วงหมาแมวเขาก็คือว่าอาหารสุนัขและแมวเนี่ยเราก็ส่งให้ทุกวันปัจจุบันนี้เก๋ว่า The Voice ตั้งแต่เกิดเหตุการณ์ความไม่สงบตรงปัญหาชายแดนนะคะเก๋ว่าเราน่าจะส่งอาหารสุนัขไปเกินห้าตันแล้วค่ะ
แสดงว่าตอนนี้เขาเรียกว่าอะไรนะองค์กรพี่เก๋ก็คือทำงานหนักอย่างต่อเนื่องเลย
เต็มที่มากเต็มที่มากเลยแล้วก็เราก็ทำงานประสานกับเอ่อองค์กรทำดีของพี่บุ๋มปนัดดานะคะ
อืม
คือพี่บุ๋มก็จะช่วยคนเต็มที่มากถ้ามีสัตว์เลี้ยงหรืออะไรก็ตามหรือว่าสัตว์จรจัดเนี่ยพี่บุ๋มก็จะติดต่อเรามาอย่างน้ำท่วมเนี่ยที่สุโขทัยที่น่านเนี่ยเราก็ประสานงานกันตลอดเลยเรียกว่าเราทำงานทุกวันจริงๆไม่มีวันหยุดแล้วก็ยี่สิบสี่ชั่วโมงจริงๆ
แล้วมันส่งผลอะไรต่อสุขภาพของพี่เก๋ไหมครับเพราะเห็นว่าตัวพี่เก๋เองยังป่วยอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วมาทำอันนี้เกือบทุกวันอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ ก็จริงๆตอนแรกที่ครั้งนี้ที่ไม่สบายเนี่ยไม่ได้มี sign อะไรนะคะไม่มีไม่ได้มีสัญลักษณ์อะไรที่เรารู้สึกว่าเราจะป่วยเลยเก๋ยังทำงานแข่งขันปกติ
ครับ
วันที่ไม่สบายยังไปส่งสุนัขตัวหนึ่งที่ได้บ้านสองตัวไม่ได้ตัวหนึ่งสองตัวไปได้บ้านใหม่ไปหาผู้อุปการะก็อุ้มเขาอยู่ดีๆอยู่ดีก็แบบหันคอแล้วก็รู้สึกเจ็บที่ต้นคอมากๆนะคะแล้วก็แบบรู้สึกว่าเอ๊ะมีอะไรผิดปกติแน่เลยก็เลยนั่งพักปรากฏว่ามันวิ่งจากคอขึ้นมาหลังหูแล้วก็มาที่ขมับก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะอาการป่วยมันไม่ไม่น่าไม่น่าไม่น่าปกติแล้วแต่ว่าโชคดีมากๆคือวันที่ผู้อุปการะเก๋นะคะชื่อคุณแคทกับคุณหลุยเก๋ไปส่งเขาที่บ้านเนี่ยเขาเป็น
อา
wellness center พอดีเขาก็เลยปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะคะแล้วก็ให้น้ำเกลือเดี๋ยวนั้นเลยแล้วเขาก็แบบให้เรามีแบบรู้สึกแข็งแรงขึ้นนิดนึงแล้วกลับมาบ้านพอพักผ่อนเสร็จ ก็แบบไม่หายปวดหัวสักทีเป็นการปวดหัวที่แปลกมากตอนแรกนึกว่าเป็นไมเกรนที่เคยเป็นนะคะก็ทานยาทุกอย่าง นอนไปแล้วไม่ไม่รู้สึกดีขึ้นเลยวันรุ่งขึ้นก็รู้สึกว่าไม่ไหวผิดปกติแล้วก็เลยไปหาคุณหมอคุณหมอก็บอกว่าโหคุณเก๋โชคดีมากๆเลยนะจริงๆแล้วปวดหัวแบบเนี้ยควรจะมาหาคุณหมอภายในหกชั่วโมงเก๋นี่รอมาตั้งสิบเก้าชั่วโมงแต่ก็ยังโชคดีที่ยังภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงค่ะอาการปวดหัวคือปวดศีรษะรุนแรงมากๆแล้วก็เจ็บต้นคอคือเจ็บคอแบบเหมือนคนเมื่อยคอคอเคล็ดอะค่ะที่ไม่สามารถก้มคอได้เหมือนคอแข็ง อาการประมาณนั้นแล้วก็มีตาพร่าแล้วก็มีแสงแฟลชในตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆมันมีสัญญาณไหมไหนที่พี่เก๋พูดไม่มีเลย
ไม่มีเลย คือจะบอกว่าเก๋ใช้ชีวิตปกติมากนะคะ แล้วก็อาทิตย์ที่แล้วก่อนที่จะเข้าโรงพยาบาลก็ใช้ชีวิตปกติ ตื่นมาออกกำลังกายแบบช่วงเช้า คือช่วงนี้เก๋ก็แบบหันมาฟิตอะนะคะ ก็ออกกำลังกายทุกวันเลยตั้งแต่วันจันทร์ถึงศุกร์ทุกวันก็ออกกำลังกายปกติ วันที่ไม่สบายก็ยังออกกำลังกายตอนเช้าแปดโมงถึงเก้าโมง ไปทำงานแล้วก็รู้สึกว่าตอนสองโมงครึ่งเนี่ยปวดศีรษะมาก แล้วก็วันรุ่งขึ้นก็ไม่ไหวก็ไป admit ตอนสิบเอ็ดโมงครึ่งค่ะ
พี่พี่เก๋ครับถ้าสมมติมันไม่ทันจริงๆคุณหมอบอกมันจะถึงขั้นอะไรยังไงอะครับมันขึ้นสมองเลยหรือว่ายังไงครับ
ก็คือจริงๆเยื่อบุสมองอักเสบเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นโรคที่ไม่ใช่ปกติอะนะคะแต่ว่าต้องดูว่าเราอะรักษาสุขภาพดูแลยังไงอย่างคุณหมอเขาบอกว่าเก๋เองเนี่ยถ้ามาช้าอีกนิดนึงเนี่ยก็อาจจะแบบมีอาการปากเบี้ยวนะคะหรือว่าเป็นอัมพฤกษ์เลยชั่วคราวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันเกิดจากอะไรครับคุณหมอ
คือจริงๆแล้วทุกคนเนี่ยจะมีถ้าเกิดใครเคยเป็นอีสุกอีใสอะค่ะคุณหมอเขาบอกอันนี้ของเก๋นะคะคือเชื้อโรคของเก๋เนี่ยใครเคยเป็นอีสุกอีใสเนี่ยจะมีไวรัสตัวนี้อยู่ในตัวซึ่งไวรัสตัวนี้เนี่ยเป็นตัวเดียวกับที่พวกเราเป็นโรคเริมที่แบบที่เป็นปากเป็นมือเป็นเท้าเนี่ยแต่ของเก๋เนี่ยดันไม่ได้ขึ้นอย่างนั้นนะคะคือคือไปไปขึ้นที่สมองที่เยื่อบุสมองเลยก็คือเยื่อบุสมองอักเสบซึ่งโชคดีที่ไปเร็วถ้าไปช้ามันก็จะเข้าไปที่แกนสมองอะไรเงี้ยค่ะ
จริงๆมันมันสัญญาณที่มันกระตุ้นให้เกิดหมอบอกไหมครับว่ามันเกิดจากอะไรที่มันถึง
ถ้าเกิดเก๋จับได้จริงๆเก๋ว่าน่าจะเป็นเรื่องพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะพอดีเก๋นอนน้อยติดกันสามวันก็คือนอนหลังเที่ยงคืนไปแล้วติดติดกันสามวันแล้วก็อาจจะทานอาหารไม่ตรงเวลาด้วยเป็นจังหวะ
เออ เออ
คือเหมือนจังหวะมันนิดเดียวเองเท่านั้นนะคะแล้วก็คุณหมอว่าเกิดเหตุสาเหตุโรคนี้จริงๆแล้วเกิดจากภูมิต้านทานตก
เออ
นะคะพักผ่อนไม่เพียงพอแล้วก็อาจจะมีความเครียดซึ่งเก๋ก็บอกคุณหมอว่าเก๋ไม่มีอะไรเครียดเลยนะคะอะไรเงี้ยคุณหมอบอกว่าอาจจะไม่รู้เครียดไม่รู้ตัวไหมคะตอนนี้มีเรื่องอะไรบ้างหรือเปล่าคุณเก๋ทำงานตอนนี้ทำอะไรโปรเจกต์อะไรหรือเปล่าคะก็เลยเล่าเรื่องปัญหามูลนิธิ
เออเออ เออ
The Voice ตอนนี้ว่าเออเราไปช่วยชายแดนอยู่อะไรเงี้ยค่ะคุณหมอว่าคุณเอ๋อาจจะหยุดดูข่าวก่อนแล้วกันนะคะอย่าเพิ่งไปดูข่าวมาเพราะดูแล้วเราจะไม่สบายใจอะไรเงี้ยอาจจะไม่รู้ตัว
แล้วกระบวนการกระบวนการการรักษาที่คุณหมอให้มา
ก็จริงๆโชคดีมากที่เก๋เนี่ยแบบคุณหมอเอะใจได้เร็วนะคะคือพอเป็น admit หนึ่งคืนไม่ดีขึ้นไข้ขึ้นตอนกลางคืนตื่นเช้ามาคุณหมอก็ให้ยาฆ่าเชื้อเรียกว่ายาต้านไวรัสเลยแบบรักษาทุกโรคเลยพอประมาณช่วงประมาณบ่ายโมงเก๋ก็เจาะไขสันหลังนะคะดูน้ำไขสันหลังว่าเป็นอะไรก็เลยเจอโรคไวรัสเฉพาะคือเป็นไวรัส H นะคะ H ฮ่องกง เอช เอส วี ซึ่งเป็นโรคไวรัสที่เก๋เป็นนะคะซึ่งเราก็เลยมียาซึ่งจริงๆแล้วมันไม่มียาเฉพาะทางมันก็เป็นยากว้างๆของการต้านไวรัสซึ่งคุณหมอก็ช่วยได้เต็มที่
สำหรับโรคนี้คิดว่ามันหายขาดไหมครับคุณหมอได้บอกไหมครับพี่เก๋
ค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยตั้งแต่วันแรกที่ให้ยาค่ะคือมันไม่ไม่มียาที่รักษาโดยตรงนะคะก็จะเป็นยาที่ฉีดเข้าทางสายน้ำเกลือซึ่งเก๋ admit อยู่โรงพยาบาลประมาณเจ็ดวันแล้วเผอิญเส้นมันแตกเพราะว่ามันไม่เจาะหลาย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 ที่แล้วไม่มีเส้นให้ได้คุณหมอก็เลยให้กลับมาทานยาที่บ้านซึ่งจริงโดสยาเนี่ยต้องกินไปถึงสิบวัน ซึ่งเมื่อวานเพิ่งหมดวันที่สิบแล้ววันนี้วันที่สิบเอ็ดก็มาทำงานค่ะก็เลยยังยังยังตอบไม่ได้ว่ามันหายจริงหรือ
อืม
ก็คือต้องให้
เปล่าเพราะว่า
แล้วตอนแล้วตอนแล้วตอนนี้สภาพเราอะสภาพร่างกายสภาพความรู้สึกคิดว่ามัน โอเคแล้วหรือยัง
คือถ้าเอาตรงๆก็ยังวันนี้จริงๆยังไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มากเพราะว่ารู้สึกเลยเมื่อกี้ตอนอยู่บนเวทีเพราะอากาศร้อนนะคะมันจะเหมือนตัวหนักๆเพราะว่าจริงๆแล้วโรคนี้คือมันคือเขาบอกว่าไม่ควรคือตอนนี้ต้องระวังเส้นเลือดมากๆคุณหมอก็เลยขอว่าช่วงนี้อย่าเพิ่งทำงานกลางแจ้งนะคะอย่าเพิ่งออกแดดอย่าเพิ่งโดนแสงสว่างมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
มีโอกาสเลือดสมองแตกอะไรอย่างงี้ไหม
คือคุณหมอกลัวอย่างนั้นค่ะคือถ้าเกิดเราไม่ได้ดูแลเส้นเลือดเราให้ดีเนี่ยตอนนี้มันก็แบบอักเสบอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เขาก็เลยเป็นห่วง
พี่เก๋มีกังวลหรือเครียดไหมคะกับ
พี่เกลรู้สึกไงเพราะว่าที่ผ่านมาเราแทบจะไม่เคยเจออะไรภาวะขนาดนี้แต่วันนี้มันเจอปุ๊บมัน
ค่ะ มันก็คงเป็นแบบสัญญาณเตือนอะนะคะคืออย่างที่เก๋ลงโพสต์ใน ไอ จี ของเก๋ว่าแบบอุตส่าห์ดีใจว่าสิบปีแบบไม่ได้เข้าโรงพยาบาลเลยแล้วก็บริษัทประกันคงรักเก๋มากๆไม่ได้ใช้เลยพูดปั๊บได้เข้าโรงพยาบาลเลยก็ถือว่าเป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นสัญญาณเตือนภัยแล้วกันให้เราไม่ประมาทนะคะบางทีเราคิดว่าเออเราดูแลสุขภาพดีแล้วเออแค่สามวันไม่เป็นไรคือเราต้องรู้
เออ
limit ร่างกายตัวเองแล้วก็แบบฝากเตือนไปถึงเพื่อนๆพี่ๆทุกคนด้วยนะคะเพราะจริงๆแล้ว อะไรก็ตามที่ผิดปกติจากที่เราเคยเป็นไปพบแพทย์เลยนะคะ คือมัน มันผิดปกติแสดงว่ามันไม่ใช่แล้ว อย่าคิดว่าเออปวดหัวแค่นี้กินยาแล้วหาย จริงๆแล้วมันอาจจะไม่ได้ช่วยโดยตรงก็ได้ เก๋ว่าพบแพทย์ดีที่สุดค่ะ
คุณสามีว่ายังไงบ้างครับ คุณสามีว่ายังไงบ้าง
ก็วันที่ไม่สบายโชคร้ายนิดนึงคือพร้อมไม่อยู่ประเทศไทยพอดี
เออ
ก็ตอนแรกตอน ตอนที่ ตอนที่ admit ตอนบ่ายก็ยังไม่อยากบอกกลัวเขาเป็นห่วงอะไรเงี้ย เพราะเขาไปประชุมอะนะคะ ก็เขาโทรมาตอนดึกพอดีต้อง admit ก็เลยต้องบอกว่าเอออยู่โรงพยาบาลนะ เพราะเขาก็ตกใจ ยิ่งพอเล่าว่าเป็นเรื่อง เรื่องเกี่ยวกับสมองอะนะคะ ทุกคนก็เป็นห่วงหมด คุณพ่อคุณแม่แบบทุกคนครอบครัวเป็นห่วงมากๆ ก็มาดูกันไปหมดเลย ทุกคนเหมือนก็จะมาดูใจซะแล้ว
ไม่เพราะมันมันมันเกี่ยวกับสมอง
ใช่ใช่ค่ะ
หลังจากนี้การใช้ชีวิตมันต้องปรับเปลี่ยนยังไงเพื่อที่จะให้ แมทกับสิ่งที่มันได้เกิดขึ้นมาแล้ว
ก็หลังจากนี้ต้องเรียกว่ารู้จัก limit ของตัวเองนะคะ คือต้องฟัง ฟังร่างกายจริงๆ บางทีก็รู้สึกว่าเออมันก็เหนื่อยนะ แต่ไม่เป็นไรอีกนิดเดียวนะ อึดได้ คือก็ทำได้นี่อะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้ต้องรู้จัก limit ของตัวเอง แล้วก็เก๋ว่าหลังจากนี้เก๋จะไม่ฝืนแล้วนะคะ ว่าเออเดี๋ยวไหว เดี๋ยวไหวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรียกว่าช่วงนี้ก็คือต้องเข้าออกโรงพยาบาลเพื่อ check up ร่างกายใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ค่ะ ก็พอเดี๋ยวเก๋กินยาครบโดสแล้วเนี่ย อาทิตย์หน้าคุณหมอก็นัดตรวจเลือด เพราะว่ายาที่ให้มันก็แอบเป็นยาที่ค่อนข้างแรง เขาก็เป็นห่วงเรื่องไตค่ะ
อืมครับ
แล้วมีเกี่ยวกับพวกลูกน้องมงน้องหมาอย่างเงี้ยคือ <laughs> พี่เก๋ยังสามารถจับอะไรได้อยู่ตามปกติใช่ไหม
อ๋อปกติ ได้เลยค่ะ ก็จริงๆแล้วเนี่ยตอนที่เป็นโรคเยื่อบุสมองอักเสบในครั้งแรกทุกคนเป็นห่วงเรื่องนี้หมดเลย ไม่ได้เกี่ยวกับเชื้อโรคที่เกี่ยวมาจากสุนัขและแมวนะคะ ไม่ใช่พาหะนำโรค ไม่ต้องกังวลเลย คือเก๋ยังใช้ชีวิตได้ปกติ ทำมูลนิธิได้แล้วก็เล่นกับลูกๆได้ เพราะตอนแรกก็แอบลุ้น คุณหมอไม่ใช่ค่ะคุณเก๋ไม่ต้องห่วง ไม่ได้มาจากสุนัขและแมวค่ะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ